ทักทายพี่น้องทักทายสวัสดีพี่น้อง เอาบรรยากาศมาเบิ่งพี่น้อง บนเขา บนเขามื้อนี้มาบ้านพักตากอากาศของ แม่ย่า เลยพากันมาเที่ยวบนเขาอากาศดีดีพี่น้องฮ้อน แต่ว่าเทิงเขาเนาะมันเย็นเนาะ มันร่มรื่นเนาะ ตอนนี้ ลูกเต้าเดาได้ไปเล่นน้ำ คอยนั่งเฝ้ากระเป๋าพี่น้อง <laughs> เป็นสายเฝ้า <laughs> สายเฝ้าตามเดิม แล้วบรรยากาศมาให้เบิ่งพี่น้องเอ๋ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เบิ่ง ฮ้อนบ่ฮ้อนไหม้บ่ไหม้ก็เบิ่งโลด บรรยากาศ ฝนบ่ตก เพียงแต่ว่าอยู่เทิงเขา
Tout pris, le temps qu'elle se prépare, ils étaient tous pris.
Ah d'accord. Tu vois? Ils sont où?
Je sais pas. Mais j'ai réservé, mais le temps qu'elle se décide, alors,
Encore une heure, c'est ça? สิขี่อันเรือถีบพี่น้อง แต่ว่าเขาจองหมดแล้ว เขาจองหมดแล้ว ต้องถ่ายอีก ชั่วโมงหนึ่งมั้ง สัวเขาสิมา ตอนนี้กำลังเล่นน้ำถ่า กับน้องสาวแฟน บ่มีหยังหลายเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศ บนเขา น้ำนี่ไผก็มักเนาะหน้าร้อนเนาะบ้านเฮาก็มักเนาะเล่นน้ำนี่ บ่ว่าแต่ลาวบ่ว่าแต่ไทยบ่ว่าแต่ฝรั่งมักเบิดน้ำ แต่มันดีหม้องหนึ่งคือว่ามันมีฮ่มไม้อะพี่น้องฮ่มเขาเอิ้นต้นสนบ่ต้นสนเนาะ หุ่มสนเทิงเขามีแต่หุ่มสน เป็นหุ่มสน มันก็เลยเย็นมีลม มันบ่คือไปอยู่ บ้าน ห่างจากบ้านย่าประมาณ 30 กิโลล่ะ ขึ้นมาเขา เป็นบ้านพักหน้าร้อนเพิ่นเพราะว่ามันเย็นเพิ่นมานอนขึ้นมานอนอยู่นี่ โอเคเด้อพี่น้องมาสั้นๆบ่มายาวดอก มาทักทาย <laughs> เอาบรรยากาศ มาให้เบิ่ง บรรยากาศแห้งแล้งแล้งไปทั่วทั่วถึงเลยปีนี้ อันนี้ภาคใต้นะปารีสก็แล้งภาคใต้ก็แล้งอ่ะ คิดเบิ่งว่าแล้งทั่วถึงอีหลี โอเคจ้าส่ำนี้ล่ะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บจวบ